Resident Evil ตอนเมืองสวรรค์สาป บทที่ 25 ลิฟต์เคลื่อนตัวผ่านความมืด เห็นเพียงโลหะสีเข้มตัดกับแสงไฟสีส้มขุ่นๆ ตัวอะไรก็ตามที่ชกกำแพงเข้ามาหายไปแล้ว ลีออนค่อยๆตรวจไปรอบลิฟต์สองรอบแล้วแต่ไม่พบเห็นอะไรอีก ไม่ได้ยินอะไรนอกจากเสียงหึ่งๆของเครื่องยนต์ เมื่อเสียงร้องดังมาจากเหนือหลังคา ลีออนยกปืนชี้ขึ้นฟ้าแล้วก็เห็นสิ่งที่ทำให้ตัวแข็งทื่อ ในช่วง 2-3 วินาทีที่เขาเพ่งมองมัน ความเคืองแค้นของเขาก็สลายหายเป็นอากาศธาตุแทนที่ด้วยความประวันขวัญหายและคนทึ่ง ให้ตายสิเอา เจ้าสิ่งนั้นยังร้องเสียงแหลม หัวเอ็นไปข้างหลังขณะตะเบงเสียงยังดุร้ายเหมือนกับสัตว์นรก เมื่อดูจากแขนขาและเสื้อผ้าที่ห้อยติดร่างกายบึกบึน มันน่าจะเคยเป็นมนุษย์มาก่อน แต่ทุกสิ่งซึ่งแสดงถึงความเป็นมนุษย์เปลี่ยนไปสิ้นเชิง และยังเปลี่ยนต่อไป ลีออนได้แต่จ้องมองมันตาค้าง ร่างของมันบวมโต กล้ามเนื้อเป็นมัดก่อตัวเป็นรูปทรงประหลาด อกเปลือยพองออกระหว่างมันส่งเสียงไม่หยุดหย่อน แขนขวายาวกว่าแขนซ้ายละ6 นิ้ว กรงเล็บเปื้อนเลือดยื่นออกมาจากมือ ก้อนเนื้อดิ้นได้ในช่วงไหล่ขวา ดูเหมือนลูกตามากกว่าอะไรอื่น มันมีขนาดเท่าจานแบ่ง หมุนไปซ้ายทีขวาทีเหมือนกำลังหา เสียงของมันเปลี่ยนไป ต่ำกว่าเดิมพร่ากว่าเดิม ใบหน้าของมันก้มลงมาละลายหายไปกับอกเหมือนน้ำตาเทียนไขหรือเทคนิคพิเศษสักประเภท หัวยุบหายลงไปในลำตัวที่บวมเป่งเหมือนเป็นหนอง ขณะเดียวกัน อีกใบหน้าก็ก่อตัวขึ้น งอกขึ้นจากหลังต้นคอของมันพร้อมเสียงดังปุน่าสยดสยองเหมือนเสียงหักนิ้วดวงตาแบบสัตว์เลื้อยคลานลืมขึ้นปากซึ่งเป็นแค่รูแดงๆเริ่มปรากฏ ส่งเสียงร้องแบบใหม่ ลีออนเหนี่ยวไกไม่อยากเชื่อสายตาไม่ยอมรับการมีตัวตนอยู่ของมัน ลูกปืนแหวกอกมันส่งเลือดสีม่วงสาดกระจาย มันหยุดร้องแต่ก็เท่านั้นใบหน้าใหม่ของมันหันมาทางลีออนหัวกลมๆเอียงมองมันกระโดดลงยืนบนพื้นลิฟต์ย่อเข่าซึ่งใหญ่พอๆกับอกลีออน แค่กระโจนหนเดียวมันก็เข้าใกล้ลีออนมากจนเขาได้กลิ่นฉุนอันแปลกประหลาดแบบสารเคมีโชยมาจากตัวมัน และเห็นว่าแผลที่อกของมันสมานกันจนสนิทแล้วเหมือนกับผิวประหลาดของมันกินแผลไป สัตว์ประหลาดเงื้อมือ ลีออนเซถอยหลังพลางยิงใส่มันอีกนัด พร้อมๆกับที่กรงเล็บปาดลงมา ประกายไฟแลบแปลบจากราวโลหะ เมื่อกระสุนทะลุท้องมัน เลือดสีม่วงกระจายครั้ง การยิงประชิดด้วยกระสุนทรงพลังขนาดนี้กลับทำอะไรมันไม่ได้เลย มันเดินมาอีกก้าวลีออนถอยหนี ยิงอีกนัด ก่อนจะสะดุดขั้นบันไดล้มก้นจ้ำเบ้า ลูกปืนพาดเป้าไปไกล อีกแค่ก้าวเดียวมันก็จะถึงตัวเขา ตายแน่ฉัน ตาย แต่มันกลับไม่ก้าวมา มันมองไปทางเรา หัวรูปทรงเหมือนกระสุนของมันเอียงไปข้างๆรูจมูกบานเพเยิบ แล้วมันก็จากไปเงียบๆ กระโดดข้ามราวกลับไปยังชานชาลา ด้วยท่วงท่าเกือบจะสง่างาม ลีออนขยับตัวไม่ได้ครู่หนึ่ง ตัวแข็งทื่อ พยายามเข้าใจว่าเจ้าสัตว์ร้ายยังไม่ได้ฆ่าเขา มันได้กลิ่นหรือรู้สึกถึงอะไรบางอย่าง แล้วก็เลิกโจมตีทั้งที่มันต้องชนะแน่ จากนั้นก็กระโดดออกนอกลิฟต์ไป ฉันยังไม่ตาย มันไปแล้ว ฉันยังไม่ตาย จะเพราะอะไรเขาก็สุดจะคาดเดา แต่การได้รู้ว่าตัวเองยังปลอดภัยก็พอแล้ว และภายในเวลาไม่นาน อาจจะสัก2 วินาทีต่อมา สมองเขาก็รับรู้ว่าลิฟต์เริ่มช้าลงแล้ว ช่องลิฟต์ก็เริ่มสว่างขึ้น จากดำสนิทกลายเป็นสีเทา ลีออนยันตัวลุกขึ้นแล้วไปดูเอดา เชอร์รี่ได้ยินเสียงเจ้าปีศาจจากที่ไกลๆ ลึกลงไปในช่องอุโมงค์ใหญ่ แล้วก็กลัวยิ่งกว่าตอนที่เจอยักษ์ ซึ่งแคลร์เรียกว่ามิสเตอร์เอ็กซ์เสียอีก แคลร์บอกว่าเสียงนั้นอาจจะไม่ใช่เจ้าปีศาจก็ได้ อาจจะเป็นแค่เสียงเครื่องจักรทำงานพลาด แต่เชอร์รี่ไม่เชื่อหรอก แต่เสียงอยู่ไกลมาก และแปลกหูเสียจนอาจจะเป็นเสียงตัวประหลาดอื่นก็ได้ แต่ถ้าไม่ใช่ล่ะ ถ้าแคลร์พูดผิดล่ะ ทั้งสองยืนอยู่หน้าโกดังท่ามกลางความมืดที่หนาวเย็น ยืนรอให้เสียงเครื่องยนต์หยุดทำงาน พระจันทร์ใกล้เต็มดวงลอยต่ำอยู่บนท้องฟ้า เชอร์รี่มองออกว่าตอนนี้เป็นเวลาเช้ามืด เมื่อเห็นแสงสีน้ำเงินเข้มบนเส้นขอบฟ้า เธอไม่เหนื่อย แต่กลัวและกังวล แม้แคลร์จะกุมมือเธออยู่ เชอร์รี่ก็ไม่อยากลงไปในหลุม ซึ่งเจ้าปีศาจอาจซ่อนอยู่ หลังจากผ่านไปครู่ใหญ่ เสียงคลืนคลืนของเครื่องจักรก็หยุดสนิท แคลร์ถอยห่างจากช่องลิฟต์ ลิฟต์ขนของ แคลร์บอก แล้วหันกลับไปมองโกดัง ไหนมาทบทวน เชอรี่จ๊ะ เชอรี่ไม่ได้ตามเธอมา เด็กน้อยยังมองไปในหลุม กุมเครื่องรางแน่น และกำลังภาวนาให้ตัวเองกล้าเหมือนแคลร์ แต่เธอรู้ดีว่าตัวเองทำแบบนั้นไม่ได้ ไม่ได้จริงๆ เธอไม่อยากลงไปในนั้น ไม่ได้ ฉันลงไปไม่ได้ ฉันไม่เหมือนแคลร์ ไม่สนด้วยว่าแม่ลงไปในนั้นไหม ไม่สนจริงๆ เชอรี่รู้สึกถึงไออุ่นที่แผ่จากหลัง จึงเงยหน้าขึ้น แคลร์ถอดเสื้อกั๊กออกมาคลุมบ่าให้เธอ สวมไว้นะ แคลร์บอกดังนั้นแม้เชอรี่จะกลัวแต่ก็รู้สึกอุ่นใจและคนสับสน แต่ทำไมคะ นี่เสื้อของพี่เดี๋ยวพี่จะหนาว แคลร์ไม่สนใจแค่ช่วยเธอสวมเสื้อมันหลวมไปเปื้อนดินด้วยแต่มันเท่มาก เชอรี่ไม่เคยใส่อะไรที่เท่ขนาดนี้มาก่อน เพื่อฉันแคลร์อยากให้ฉันเก็บไว้ แคลร์คุกเข่าลงตรงหน้าสวมเพียงเสื้อยืดสีดำบางๆกับกางเกงขาสั้นกำลังมองมาที่เชอรี่อย่างจริงจังมากพลางดึงเสื้อกั๊กมาปิดอกเธอไว้ พี่อยากให้หนูใส่ก็เพราะดูออกว่าหนูกลัว แคลร์พูดเสียงหนักแน่น พี่สวมเสื้อตัวนี้มานานมากแล้วทุกครั้งที่สวมพี่จะรู้สึกว่าตัวเองเก่งมากไม่มีใครสู้ได้เลย พี่ชายพี่มีเสื้อแจ็คเก็ตหนังตัวหนึ่งมีลายที่หลังเสื้อแบบเดียวกันนี้เลยแล้วเขาก็เก่งมากด้วยแต่เขาลอกลายพี่ไปนะ จู่ๆพี่สาวก็ยิ้มเป็นรอยยิ้มที่ทำให้เธอลืมเรื่องปีศาจไปหมดเลยชั่วครู่หนึ่ง ตอนนี้มันเป็นของหนูแล้วทุกครั้งที่หนูสวมเสื้อตัวนี้พี่อยากให้หนูจำไว้ว่าพี่มองหนูเป็นเด็ก12ขวบที่ดีเยี่ยมที่สุดในโลก เชอรี่ยิ้มตอบกอดเสื้อเดนิมสีชมพูที่เริ่มซีด เป็นสินบนด้วยใช่ไหมคะ แคลร์พยักหน้าโดยไม่ลังเล ใช่เป็นสินบนด้วยว่าไง เชอรี่ถอนหายใจแล้วจับมือแคลร์ทั้งคู่เดินกลับไปสู่โกดังเพื่อหาปุ่มควบคุมลิฟต์ เอดาตื่นขึ้นตอนที่ลีออนวางเธอลงบนเตียงแคบซึ่งส่งเสียงเอียดอาร์ต ศีรษะปวดร้าวสีข้างเจ็บแปลบความคิดแรกคือเธอถูกยิง แต่เมื่อลืมตาขึ้นและเห็นความวิตกกังวลในสีหน้าซีดเผือดของลีออน ความทรงจำก็ย้อนกลับมา เขาเกือบจะจูบฉันแล้วคิดว่านะ เกิดอะไรขึ้น ลีออนปัดปล่อยผมที่ละใบหน้าเธอแล้วยิ้มน้อยๆ เกิดเจอเข้ากับสัตว์ประหลาดนะสิ คิดว่าตัวเดียวกับที่จัดการกับแบโตลุกจี มันชกกำแพงลิฟต์ทะลุทำคุณสลบไป หัวคุณกระแทกพื้นหลังจากที่มัน ข่วนเอา ไวรัส เอดาลนลานลุกขึ้นเพื่อดูแผลแต่ความเจ็บปวดที่ศีรษะทำให้ต้องทรุดกลับลงไปนอน เธอจึงเปลี่ยนเป็นเอื้อมมือไปคลำๆที่ขมับซ้ายนิ้วหน้าเล็กน้อยเมื่อรู้สึกว่าหัวโนและมีอะไรเหนียวๆนี่อย่าขยับมากสิ ลีออนบอก แผลไม่แย่เท่าไหร่แต่คุณล้มแรงมาก เอด้าหลับตาลงพยายามตั้งสติ ถ้าเธอติดเชื้อถึงตอนนี้เธอก็ทำอะไรไม่ได้แล้วเอาจริงๆนะมันคงขำไม่น้อยหรอกถ้าเบอร์กินเป็นคนแพร่เชื้อใส่ และเชื้อนั้นยังติดต่อกันได้ เธอจะลงเอยด้วยการเก็บตัวอย่างแบบถึงเนื้อถึงตัวเลยล่ะ หายใจเข้าลึกๆอย่าเพิ่งประสาทกินเธอไม่ได้อยู่ในลิฟต์แล้วหมายความว่ายังไง ที่นี่ที่ไหนคะเธอถามพลางลืมตา ลีออนส่ายหน้า ไม่แน่ใจเหมือนกันอย่างที่คุณบอกเป็นห้องแลบใต้ดินหรือโรงงานสักอย่างลิฟต์อยู่ข้างนอกนี่เองผมพาคุณมาพักในห้องที่ใกล้ที่สุด เอดาเบนหัวซึ่งเจ็บจี๊ดไปทางหน้าต่างเล็กๆเหนือชั้นวางของรกเหลือมองไปที่สถานีขนถ่ายสินค้า ต้องเป็นชั้น4แน่ ลิฟต์หยุดชั้นนี้ ห้องสังเคราะห์หลักอยู่ชั้น5ลีออนก็มองเธอด้วยแววตาเปิดเผยจริงใจ ในตาสีฟ้าอ่อนโยนจนชวนให้ปวดใจ ภายในช่วงไม่กี่วินาทีนั้นเอดานึกอยากจะโยนภารกิจทิ้งไป ทั้งสองจะหนีออกทางอุโมงค์ไปด้วยกัน ขึ้นรถไฟหนีออกไปนอกเมืองหนีไปด้วยกันให้ไกลที่สุด แล้วไงต่อโทรบอกเทรนว่าเธอจะขอคืนค่าจ้างหรือไง เอาเลยสิ แล้วก็ไปพบพ่อแม่ของลีออนซื้อแหวนซื้อบ้านเล็กๆสักหลังพร้อมรั้วรอบขอบชิดมีลูกสองคนหัดถักโครเชต์ซะ พอเขากลับจากทำงานก็นวดเท้าให้สักหน่อยเพราะเขาต้องเหนื่อยจากการจับคนเมากับควบคุมการจราจรมาทั้งวัน ครอบครัวแสนสุขสันต์ เอด้าหลับตาไม่อาจสบตาเขาเมื่อพูดประโยคถัดไป หัวฉันเจ็บมากเลยค่ะลีออนอุโมงค์บนแผนที่ที่ว่านะฉันไม่ค่อยแน่ใจว่ามันอยู่ตรงไหน ผมหาเองเขาบอกเบาๆ ผมจะไปหาเองแล้วค่อยกลับมารับคุณไม่ต้องกังวลนะโอเคไหม ระวังตัวนะเธอกระซิบรู้สึกว่าริมฝีปากของเขาประทับจูบแผ่วเบาบนหน้าผากได้ยินเสียงเขาลุกขึ้นเดินไปที่ประตู อยู่ในนี้นะผมจะรีบกลับมาเขาบอก ตามด้วยเสียงประตูเปิดปิดเธออยู่ตามลำพังแล้ว เขาไม่เป็นอะไรหรอกเขาจะหลงระหว่างไปหาอุโมงค์แล้วก็กลับมาเขาจะเห็นว่าฉันหายตัวไป แล้วขึ้นลิฟต์กลับไปผิวดินส่วนฉันก็จะไปหาตัวอย่างแล้วหนีไป ทุกอย่างจะจบลงเสียที เอด้านับเวลาไป1 นาทีก่อนจะลุกขึ้นนั่งช้าๆหน้าเบ้เมื่อหัวปวดตุบๆหัวเธอคงโขกแรงจริงๆแต่ไม่แรงจนถึงขั้นต้องนอนแบบ เธอยังพอทำอะไรได้ มีเสียงดังอยู่ข้างนอกเอด้าลุกขึ้นเดินไปยังหน้าต่างบานเล็ก เธอจำเสียงนั้นได้ก่อนจะเห็นลิฟต์ขึ้นไปเสียอีกความหวังเธอดิ่งวูบลง ถ้ามีคนเรียกลิฟต์ก็แสดงว่าคนของอัมเบล่าอาจมาถึงแล้ว ซึ่งแปลว่าฉันเหลือเวลาไม่มากถ้าพวกมันเจอเขาแล้วก็ ไม่หรอกลีออนจะไม่เป็นอะไรเขาเป็นนักสู้จะรู้สึกได้ว่าถึงเวลาหนีเขาเข้มแข็งฝีมือใช้ได้และไม่ต้องการคนอย่างเธอไปเกะกะชีวิตเขาแค่เผลอคิดสักวินาทีก็บ้าไปแล้วถึงเวลาปิดงานเสียที ทำตามจุดประสงค์แต่ดั้งเดิมของเธออย่าลืมว่าเธอเป็นใคร สายลับอิสระผู้ซึ่งไม่ลังเลที่จะลักขโมยหรือปลิดชีวิตใครเพื่องานเป็นหัวขโมยผู้เยือกเย็นมีประสิทธิภาพ ภาคภูมิใจกับประวัติที่ไม่เคยผิดพลาดแม้สักครั้งเอดาวองเดินจากมาพร้อมสิ่งที่หมายตาเสมอแค่ใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมงร่วมกับนายตำรวจในตาสีฟ้าไม่มีทางทำให้เธอลืมเรื่องนั้นได้ เอดาหยิบกุญแจขึ้นจากกระเป๋าแล้วเปิดประตู บอกตัวเองว่าทำถูกแล้ว และหวังว่าสักวันเธอคงเชื่อตามนั้น